สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะสองสาวเล่าเรื่อง วันนี้นะคะเราอยู่ที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลโนนภิบาลนะคะ วันนี้เราก็จะมาอ่า ผลงานประจำเดือนพฤษภาคมอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งในเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็จะมีผลงานหลักๆเลยนะคะ ก็จะมีอ่าเลือกตั้งนะคะที่ผ่านมาที่เราได้ทำนอกสำนักงาน แล้วก็อ่างานบุญบั้งไฟกบใหญ่แกดำแล้วก็อ่าสุดท้ายก็จะเป็นการดูงานนอกสถานที่นะคะ แล้วก็ทีนี้นะคะ ผลงานที่เราอ่าหามานะคะ ในส่วนของแต่ละกอง ก็จะมีผลงานที่มานำเสนอนะคะ ให้ทุกคนได้รับชมกัน ซึ่งกองแรกก็จะเป็นสำนักปลัดนะคะ และที่สองก็จะเป็นกองคลัง ที่สามก็จะเป็นอ่ากองช่าง และที่สี่ก็จะเป็นกองการศึกษา ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลโนนภิบาล นายเฉลิมชัย เชียงพฤกษ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนภิบาล สำนักปลัด นายเฉลิมชัย เชียงพฤกษ์ ออกเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงในเขตพื้นที่ ประชุมเตรียมความพร้อมและมอบหมายภารกิจให้คณะทำงานระดับหมู่บ้าน ตำบล เพื่อดูแลติดตามและช่วยเหลือผู้ป่วยจิตเวช อัปเดตข้อมูลเข้าเว็บไซต์ อบต.โนนภิบาล เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงและตรวจบ้านที่กำลังก่อสร้างให้กับนายบัวทอง จันทบุตร หมู่ที่ เจ็ด ประชุมยกร่างเพื่อพัฒนาแผนเพิ่มเติม ออกเก็บขยะอันตรายในเขตพื้นที่ ประชุมคณะกรรมการศูนย์ช่วยเหลือประชาชน และออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียง หมู่ที่ สาม โครงการ อถล คลิกออฟ ปรึกษาหารือการจัดงานบุญบั้งไฟกบใหญ่แกดำ การอบรมเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง ประชุมประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประชุมสภา อบต.โนนภิบาล รายงานการปฏิบัติหน้าที่วิทยากรเขตเลือกตั้งที่สอง จังหวัดมหาสารคาม ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงนามถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประดับป้ายโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและศึกษาดูงานนอกสถานที่ อบรมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและศึกษานอกสถานที่ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ทีมสีเขียว
สำรวจพื้นที่โรงเรียนบ้านนาคูน ภายในอาคารเรียนและนอกอาคารเรียนโรงเรียนบ้านนาคูน ตรวจสถานที่นันทนาการตำบลและสร้างบ้านให้กับนางเลี้ยง นนทนำ หมู่ที่สาม ร่วมประชุมขับเคลื่อนโครงการปลอดโรคพิษสุนัขบ้า เข้าร่วมอบรมโครงการส่งเสริมพื้นที่ปลอดการบังคับคดี ณ ศูนย์ประชุมแก่งเลิงจาน จังหวัดมหาสารคาม ได้รับความอนุเคราะห์น้ำจากค่ายพล ร.หก อบต.โนนภิบาลและรพ.สต.บ้านโนนภิบาล ได้รับเลือกให้เป็นตำบลที่มีระบบการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง จากศูนย์อนามัยเขตเจ็ด จังหวัดขอนแก่น ดีเด่นระดับเขต กองคลัง จ่ายเช็คถอนหลักประกันสัญญาร้านอารีการช่าง ชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขายทอดตลาด พัสดุ ครุภัณฑ์ หรือทรัพย์สินที่ชำรุดเสื่อมสภาพ กองช่าง โครงการก่อสร้างหลังคาครอบทางเดินศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลโนนภิบาล โครงการขุดเจาะน้ำบาดาล หมู่ที่เก้า บ้านโคกลิ่น โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก หมู่ที่สิบสาม บ้านไผ่ล้อม โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก หมู่ที่หก บ้านหนองค้อ โครงการเสริมผิวถนน ผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีต สายทางบ้านโนนศรี บ้านหนองแวง โครงการเสริมผิวถนนผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีต สายทางบ้านโศกแดง บ้านเหลากุด ซ่อมไฟฟ้าหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สอง ช่วยเปลี่ยนหลอดไฟบ้านผู้ป่วยติดเตียงหมู่ที่สิบสี่ กองการศึกษา นายอำเภอตรวจเยี่ยมสพด.ตำบลโนนภิบาล ต้อนรับคุณครูสพด.ตำบลโนนภิบาลคนใหม่ ซ้อมรำให้แก่กลุ่มแม่บ้านกลุ่มสตรี ประดับผ้าและจัดเตรียมงานบุญบั้งไฟกบใหญ่แกดำ งานบุญบั้งไฟกบใหญ่แกดำ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกรับสมัครเด็กนักเรียนในเขตพื้นที่ ประชุมผู้ปกครอง สพด ตำบลโนนภิบาล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
และนี่ก็คือผลงานประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเราค่ะ ค่ะสำหรับใครที่มีคำแนะนำที่ดี ก็แนะนำเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะทำดีไปวันๆ สวัสดีค่ะ